จะเอาจริงละ เบื่อโปรจริงๆเลย
พูดบอกไอ้สัตว์
โอ้โห เนี่ยเอาโปรจริงๆเลยชื่อ ชื่ออะไรไม่รู้เนี่ยอ่านมั่วๆเนี่ยเนี่ยนี่นี่นี่ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน
โอ้
จะรัวไปไหนเนี่ย จะรัวไปไหน ไหนอีกตัวหนึ่งอ่ะเออเอ้ยอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ ไอตัวโปรอ่ะ
โอ้ยโดนโปรดัน
นี่นี่นี่รัวมากได้ยินเสียงก็รู้ นะ นี่นี่นี่ นี่นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหรักสนุกฝั่งมัน โอ้โหอีกตัวหนึ่ง โอ้ยรักสนุกฝั่งมัน ที่หนึ่งสองฝั่งโปรเลยครับ โอ้นี่ นี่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 หัวกะโหลกนี่เออสมัครใหม่มานะ เอาผมเอาโอ้ ดูดูนี่ผู้สนับสนุนเอาปืนให้โปร เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่โปรล็อกขายเรียบร้อยแล้ว
โปร เอ่อนี่นี่โปรนี่นี่นี่นะยิงรัวเชีย โอ้ย รักสนุก มีสามตัวในห้องนี้นะครับที่โปรครับเจ๋งแปด หัวกะโหลกฝั่งน้ำเงิน เอ ซี ดี ฝั่งน้ำเงิน แล้วก็เอ่อรักสนุกเจ็ดฝั่งนี้นะครับ เบื่อมากๆจบแล้ว